ก็สวัสดีครับนานะ วันนี้ผมจะมารีวิวสาย PE ถัก 9 ของค่าย ของไม่ใช่ค่ายนะ ของญี่ปุ่น เป็นงานญี่ปุ่น ผมสั่งมาจาก Shopee ครับ ผมสั่งมาแบบ คละสี 300 เมตร ราคา 200 กว่าบาทเองครับ นานาคนไหนที่เคยใช้หรือว่า เคยมีประสบการณ์ คือคอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่ว่ากันครับ ของผมสั่งสายมา สายก็อยู่ขนาดประมาณอยู่ 0.203 มิลลิเมตรนี่ก็เหมือนที่ผมเคยใช้ตัวก่อนๆ PE 2 ก็อยู่ที่ 0.20 หรือว่า 0.23 ที่ผมเคยใช้ถัก 8 แล้วตัวนี้ที่ผมใช้นะครับ ใช้ ผมตีอยู่ทุกวันเลยนะครับ ตี เช้าบ่ายเช้าบ่ายเลยครับ ตีทุกวันไม่มีวันหยุดไม่มีเว้นเลยครับ อายุการใช้งานก็ของผมที่ผมเคยใช้มา ก็ประมาณสัก 2 เดือน เพิ่งมาขาดวันนี้เองครับ วัดปลาขาดแล้วสายมันเห็นสายอยู่ผมเลยลงไปเอา โชคดีครับวันนี้ได้ปลามาด้วย หรือนาๆท่านไหน มีประสบการณ์ยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ